เกษตรกรชาวสวนยางเฮได้รับเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางทันปีใหม่นี้นะครับผมซึ่งก็เป็นเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางงวดที่ 2 คาดว่าจะมีการโอนเงินภายในสิ้นเดือนธันวาคม 63 นี้ครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้แจ้งข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านครับซึ่งก็มีการรายงานออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางงวดที่ 2 ภายในสิ้นเดือนธันวาคม 63 นี้นะครับเพื่อให้ทันเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะมาในปี 64 นี้นะครับท่านผู้ชมครับจากที่ประชุมของคณะกรรมการกำหนดราคากลางของราคายางนะครับมีการประชุมวันที่ 25 ธันวาคม 63 ได้มีมตินะครับประกาศราคานะครับโครงการรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ปี 2563/64 นะครับรอบที่ 2 จากคณะกรรมการการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโดยประกาศนี้นะครับระบุถึงราคากลางอ้างอิงนะครับซึ่งราคากลางที่ประกาศออกมานี้นะครับก็จะใช้อ้างอิงกับราคาประกันรายได้ของราคายางนะครับเพื่อชดเชยส่วนต่างที่เกิดขึ้นนะครับหากราคาต่ำกว่าราคาที่ประกันรายได้ไว้นะครับก็จะมีการชดเชยส่วนต่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าราคาที่ประกาศออกมานั้นนะครับสูงหรือว่าน้อยกว่าราคาประกันรายได้อย่างไรครับผมท่านผู้ชมครับ ราคายางนะครับมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันก็คือ1นะครับก็คือยางแผ่นดิบคุณภาพดีครับผมซึ่งราคายางที่ประกันรายได้นั้นนะครับอยู่ที่60 บาทต่อกิโลกรัมครับแต่ว่าราคากลางอ้างอิงการขายอยู่ที่62 บาท 83 สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมก็ด้วยราคากลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้นะครับ ก็จึงไม่มีการจ่ายส่วนต่างหรือว่าชดเชยในราคายางประเภทนี้นะครับส่วนประเภทที่ 2 ก็คือน้ำยางสดครับผมที่มีค่า DRC 100% ครับราคายางที่ประกาศรายได้อยู่ที่57 บาทต่อกิโลกรัมครับผมแต่ว่าราคากลางอ้างอิงของการขายนั้นตอนนี้อยู่ที่49 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลกรัมครับ ซึ่งเกษตรกรนะครับก็จะได้รับการชดเชยอยู่ที่7 บาท 17 สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับราคายางประเภทที่3นะครับก็คือยางก้อนถ้วยนะครับ DRC 50% ครับผมซึ่งราคายางที่ประกาศประกันรายได้นะครับอยู่ที่23 บาทต่อกิโลกรัมครับราคาประกันอยู่ที่23 บาทต่อกิโลกรัมแต่ว่าราคากลางอ้างอิงนะครับที่ประกาศออกมาอยู่ที่19 บาท 35 สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมครับผมซึ่งเกษตรกรก็จะรับการชดเชยอยู่ที่กิโลกรัมละ3 บาท 65 สตางค์ครับผมสรุปก็คือนะครับได้รับส่วนต่างในยางพารา2ชนิดก็คือน้ำยางสดกับยางก้อนถ้วยครับผม นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมยังมีการกำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ด้วยนะครับก็คือผลผลิตยางแห้งนะครับหรือว่า DRC 100% นั้นจำนวนไม่เกิน 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนครับแล้วก็ผลผลิตยางก้อนถ้วยนะครับ DRC 50% จำนวนไม่เกิน 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนครับผมสำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนั้นนะครับจะต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.นะครับแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นยางนะครับสวนยางอายุ 7 ปีขึ้นไปครับเปิดกรีดยางได้แล้วรายละไม่เกิน 25 ไร่นะครับผมมีสัดส่วนแบ่งรายได้ระหว่างเจ้าของนะครับ 60% แล้วก็คนกรีดยางอยู่ที่ 40% ครับระยะเวลาโครงการนะครับปี 2 นี้คือระหว่างเดือนกันยายน 63 จนถึงกันยายน 64 ครับผมท่านผู้ชมครับจากแหล่งข่าวนะครับแจ้งว่าตอนนี้นะครับการยางแห่งประเทศไทยได้ส่งรายชื่อนะครับพร้อมกับจำนวนเงินที่ต้องการโอนนะครับให้กับเกษตรกรชาวสวนยางให้กับธกส.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีการโอนเงินไม่เกิน 3 วันทำการนะครับซึ่งจากที่ประชุมก็คือวันที่ 25 ธันวาคม 63 อีก 3 วันทำการนะครับก็คือน่าจะไม่เกินวันที่ 28 ธันวาคม 63 ครับก็จะมีการโอนเงินนะครับส่วนต่างเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวดีเกษตรกรชาวสวนยางที่จะได้รับการโอนเงินนะครับส่วนต่างเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางซึ่งจะโอนเงินภายในวันที่ 28 ธันวาคม 63 นะครับซึ่งงวดนี้ก็เป็นงวดที่ 2 ครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน่าจะได้ทันปีใหม่แน่นอนครับหากได้รับแล้วหรือว่าไม่ได้รับอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ครับสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านครับผมแล้วก็การชดเชยเงินรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนี้นะครับก็จะมีการชดเชย ยาง2ประเภทด้วยกันนะครับซึ่งจะมี1ประเภทที่ไม่ได้รับการชดเชยเพราะว่าราคากลางนั้นสูงกว่าเงินราคาประกันรายได้ของเกษตรกรครับราคายางที่ไม่ได้รับการชดเชยนะครับก็คือยางแผ่นดิบคุณภาพดีครับเพราะว่าราคากลางนั้นสูงกว่าราคาประกันรายได้เกษตรกรครับส่วนอีกยาง2ชนิดนะครับได้รับการชดเชยนะครับก็คือน้ำยางสด DRC 100% นะครับแล้วก็ยางก้อนนะครับ DRC 50% ครับผมเบื้องต้นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางด้วยนะครับก็ราคาก็มีการขึ้นลงตามเศรษฐกิจที่ผันผวนไปนะครับท่านผู้ชมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านนะครับแล้วก็เกษตรกรท่านอื่นนะครับอาชีพอื่นปลูกพืชอื่นด้วยนะครับก็ให้สู้แล้วก็ผ่านวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปด้วยดีนะครับท่านผู้ชมก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับผมกดติดตามไว้นะครับจะไม่พลาดข่าวสารดีๆครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ